้ว้าวรอเก็บพักกูดพี่น้องเอ้ยลายอยู่นี่สบายดีเนาะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาจอบยิงป่าที่เก่าแล้วเนาะอยู่ไม่เก่าพี่น้องมือนั้นหันหินตัวใหญ่ไงแต่ว่ายิงบ่ได้เนาะมือนั้นเนาะบ่แม,ม,นนบม่นยิงบ่ได้ยิงบ่ถืกมันอ่มองนี่แหละเคยยิงไปแล้วเธอหนึ่งเนาะ มันขึ้นมาสองตัวปนินตัวใหญ่เติมเนาะแต่ว่าโบถึกมันเนาะมือนี้สีมาล้างแคนเนาะเบิงว่าสิล้างแคนได้เลยว่าสิยำแคนเนาะมือก่อนมาเจาะเบิงซื่อแต่ว่าโบได้เอาปืนไปแล้วก็เห็นมันขึ้นอย่เนาะเห็นมันขึ้นเรื่อยอย่เนาะฟุ้มไม้แถวนี้เนาะนี่เนาะสองฟุ้มนี่กับมองนี้เนาะมองนี้มักขึ้นเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะฟุ้มไม้ตัวนี้เนาะป่ามันเชรีอยู่ในฟุ้งอะไรนะเนาะเหาก็มานั่งทานแ,วแถวบริเวณนี่แหละ มื้อนั้นหันเห็นมันขึ้นอยู่หันแหละ2แต่ว่ายิงยิงบ่ถึกเนาะยิงบ่ถึกบาทนึงแล้วมันก็บ่ขึ้นเลยเนาะกะว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งเนาะว่ามันสิขึ้นอีกบ่เนาะขึ้นแล้วพี่น้องยิงบ่ถึกเมื่อกี้นี่้ยขึ้นหันตัวนึงเนาะตัวน้อยเนาะตัวใหญ่หันบ่เห็นขึ้นซําเนาะเห็นตัวน้อยขึ้นก่อนเนาะว่ายิงบ่ถึกซ่พี่น้องเอ้ยโอ้ตาย ตประมาณ4-5คีดนี่แหละยิงบ่ถึกยิงบ่ถึกโอ้แก่มือใหม่พี่น้องเอ้ยน้ํามันมันขึ้นอ่ามันบ่ฟูเนาะมันอยู่เลึกโพดกะลําบากเนาะยิ่งบ่ถึกซําพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งตต่อไปเนาะว่าสิมีโตขึ้นอีกบ่กันบ่มีก็คือสิถึกยําแคนอีกแหละมื้อนี้ก็ได้ตัวนึงพี่น้องโอ้ ผู้สึกว่าเข้าจุดน็อกเลยเห็นมันเห็นมันฟูอยู่ะพี่นาะโอ้โอ้โอดีๆเข้าจุดตายเลยพี่น้องเลยเอื่นว่าจุดตายเยนาะพี่น้องเนาะอ้แบบโบนเง่งเลยยิงป่าแต่และเถื่อโบเคยมีแบบนี้จากเถื่อเนาะพี่น้องโอ้คิดไวจีงไงเนาะ คิดว่าสิได้ตัวสองสามลูกคือมันนั่นบูเมนเนาะแต่ว่ากระใหญ่อยู่ได kind of wow. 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 ้หนิอู้ว้าดูอย่าสู้ว่าบันใหญ่เลยพี่น้องอู้เป็นลูกเป็นอะไรพี่น้องว้าพี่นาะโอ้ยิงไก่เต๋อพี่น้องอยู่ขนาด เาอยู่พุ่นเนาะโอ้มารอะไรพี่น้องมารอะไรพี่น้องตัวนึงเมื่อกี้นี่ยิงตัวน้อยบูถึกเนาะเซียวไห้เบิ่งใหม่อู้ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยคันบูถึกตัวนี้นี่ยเราตายเลยแม่ตุ้มใหญ่สดปุด๊บโอ้หูยิงไปเห็นเหมืนอัางล่างขึ้นเลยแบบโบนิ่งเลยพี่น้องพี่น้อง โอ้น้องนี้มีแต่ตัวใหญ่เนะยิงไปแล้วเห็นมันอังล่างเลยเนาะมันบตีเนาะโอ้ดีดีบันนี้มาจุมันตีงเนะาะเป็นลูกเล็เีนหน่อยมาเลยมาเลย โบสดพี่น้องเองมาเลยพี่น้องยิงไก่เลยพี่น้องพี่ยืนอยู่นี่เนาะสัตว์พุนเนาะโอ้ตื่นเต้นๆต้นเต้นเห็นตัวใหญ่เต้นเต้นเลยหลับคาที่พี่น้องแต่ว่าบบตายเนาะมันสรุปเนาะ โอ้สุดก้อนหันใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้ก็สิป,ประมาณโลปลายอะไรสุดก้อนหันซ้องโลปลายพี่น้องอยู่นี่เนาะโอ้ใหญ่อะไรพี่นอ้องถึกนี่เนาะสรุปเลยมันไปอยากให้เห็นตอนยิงเนาะพี่น้องเนาะมันไปแบบโบยุดเลยยิงรัดซื่อๆเนาะแต่ว่าถึกสวยโอ้มาเลยพี่น้องเนาะในแต้มเดียวกับกุมคาอะไรแบบนี้โอ้หยหัวใจยังเต้นบัเส่ายไปเนองเลย โอ้ลางแคนได้สำร็จเลยมือนนิเนาะยืนอยู่พี่เด้พี่น้อยยืนอยู่เข่งกับกบตัวนี้แหละป่ามันลอยอยู่ตัวไม้ตัวนั้นแหละตัวนี้น้อยเนาะลอยไปพูนเนาะมันตื่นเท่าฮแล้วมันชิน,นีคิดว่าโอ้คันว่าบ,บูยิงก็คือสิบมุมโอกาดเลยสัตว์เลยพี่น้องโอ,อ้ถึกเสยถึกถึกจุดจุด,จดอ่าจุดสลบเลยเนาะพี่น้องพี่น้อง มดนได้ตัวเดียวนี่ก็พ่อเลยพี่น้องเมื่อกี้นี้สัตว์ตัวน้อยบูถึกนหน,น,กบบน่อยอยู่ฮะเนาะกระบอน้อยเนาะประมาณสี่ห้าขีดแหละแต่ว่าบูถึกเนาะตัวใหญ่เนี่ยมันถึกดีเนาะพี่น้องถึกจุดนอกอโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าเบึงน้ำกันว่ายังมีแต้มให้เบึงบ่บ่อนปลาใหญ่คูดเห็ดห่างพี่น้องคิดว่าสันดอนะบ่อนอื่นนี้ใส่เวทเน,นาอน้ำนี่นี่ ยกเวนบอลเดียวเนาะบอพี่น้องมันออกคุ้นๆเนาะหน้าจะเป็นป่าไงคูเทหังนี่เหรอเนาะไม่บ่อยเห็นเนาะคุ้นแบบอีลีโลอะไรมีปลาคูเทหังโบจักเนาะปลาฟ้าคุณอะไรพี่น้องเนาะหรือบ่อกับปลาดุกใหญ่งุันเลยมาแคมน้ำลึกกระบุมีปลาเนาะพี่น้องน้ามัน น้ำมันเน่งเนาะน้ำมันเป็นคลื่นนี่เขาแหนมโบหินปลาเนาะรอก็บพักกูดพี่น้องเอ้ยลายอยู่นี่ฝนตกเมื่อวานนี่เมื่อคืนเออเมื่อก่อนเนาะลายอยู่เนาะนี่ฝนตกเมื่อก่อนวันนี้ขึ้นดีดีเนาะกูเนาะแต่ว่าบ่ทันใหญ่เนาะไาให้มันใหญ่คือสิบูได้กินเลยพี่น้องนี่เนาะโอ้งามลายนี่ เราเก็บแถวนี้แล้วคือมีน้อยนึงก็พอแล้วเนาะเนาะลายเนาะพี่น้องเนาะปลากรูดนี่มีแต่แบงงามๆเนาะปลาก็คือสิได้แต่ตัวเดียวอะไรพี่น้องเอ้ยโอ้น้ำมันอันนั้นเนาะตัวเดียวก็คุ้มค่าอะไรพี่น้องเอ้ตัวใหญ่เนานะโลปลายคนละเดี๋ยวเก็บปลากรูดเมื่อกินกับ,บปุลปลาคนละ เลาะจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยผลงานก็คือสิได้แต่โตเดียวอะไรกับผักกูดเนาะเดียวเอาให้เบิ่งเนาะโอ้โอ้เลาะไปทางน้ำลีกได้ได้แต่ผักกูดเนาะโอเคว่าเป็นอย่างนาะมันตัวเดียวกับตัวใหญ่อยู่เนาะเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะได้ตัวเดียวนี่แหละแต่ว่าตัวใหญ่เติบเนาะเบิ่งเนาะมือนั้นทันสองลปลายอันนี้กับโลปลาเกือบสองลูกอะไรนี่เนาะ แลราคาในปลาแล้วก็ได้ผักกุ้งนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะโอ้ไในลายเนาะผักกุ้งนาะพี่น้องเนาะฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนมื้อนี้มันขึ้นงามอีหลีเนาะนี่เนาะพี่สิได้ฝากคนงานนำป่าตัวเดียวนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าโอ้ตื่นเต้นหลายยำแค้นสำเร็จพี่น้องเอ้ยตัวนี้นี่เห็นมาหลายเทื่ออะไรแต่ว่าบ่ได้เนาะมาสุดนี้นี่ได้เนาะยิงกับยิงถึกคักถึกแน่เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ปากคนงานแลวกทีดตามกันในเด้อ